สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แนนแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะโอกาสดีๆเนาะลมเย็นด้วยนะคะ
จ้ะ
วันนี้เรามารับรถนะคะ มาส่งมอบเจ้าตัวนิสสันอัลเมร่านั่นเองนะคะ ปี 2018 รถสวยไหมคะเจ้าตัว
สวยค่ะ
สวยเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็คุณแนนเนี่ยมายื่นเอกสารที่โชว์รูมตี๋รถสวย เดินทางมาจากที่ไหน
ปทุมค่ะ
เดินทางมาจากในตัวเมืองปทุมเลยนะคะ
มาจากปทุมใช่ค่ะ
ถามนิดนึงว่าเพราะอะไรถึงตัดสินใจว่าแบบเอ้ยเราจะมาที่นี่
แนนดูจากทางเพจมาแล้วในเพจบอกว่าง่ายก็เลยลองชวนแฟนมาดูเฉยๆแค่มาดูเฉยๆค่ะ
ยังไม่ได้แบบตัดสินใจว่าแบบเอ้ยต้องที่นี่แต่ลองมาดูก่อน
<laughs> ใช่ ใช่
เพราะว่าในคลิปรีวิวของเราหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ คลิปเนาะก็แจ้งข้อมูลว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเข้ามาทดลองจัดกันก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าจริงๆอะถอดใจไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าเคยไปยื่นอีกที่หนึ่งมา
ใช่ๆๆแนนเคยไปยื่นก่อนหน้านี้แล้วไม่ผ่านคือเขายื่นให้รู้สึกจะประมาณ3ไฟแนนซ์แต่แนนไม่ทราบว่าไฟแนนซ์ไหนบ้าง
อืม
นั่นแหละก็ทำไป3รอบไม่ผ่านแล้วก็เหมือนกับแนนเสียตัวตังค์จองไปซึ่ง
อืม
แนนไม่กล้าที่จะไปทวงถามคืน
อ
นั่นแหืละแนนก็เลยว่าเออไม่เอาแล้วแล้วทีเนี้ยจังหวะรถคันเก่างอแงบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากหาคันใหม่ไว้ใช้เวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัด
ม
อันนี้ก็เห็นว่าจะสงกรานต์แล้วจะกลับบ้านเดี๋ยวงอแงอีก
เดินทาง
<chuckles> ใช่ก็เลยมาดูวันนั้นตั้งใจมาดูยาริสค่ะ
ค่ะ
แต่พอดีพ่อบอกว่า พี่เขาเสนอมาว่าแพง400,000แต่แนนอยากได้ราคาย่อมๆ
ผ่อนสบายๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็มาดูได้ตัวเนี้ยก็แค่ว่าถูกใจแค่ว่าภายในกว้าง ยังไม่ทันได้สตาร์ท ทำเลยค่ะพี่บอกฟรีไม่เสียแม้แต่บาทเดียว
อ่า
จองฟรีจัดฟรีแนนก็ทำเล่นๆค่ะ <chuckles>
จัดเลย ของเราเนี่ยยื่นไฟแนนซ์กี่รอบ
รอบเดียวค่ะแล้วก็ประมาณ
รอบเดียวผ่านเลย
2วันวันเดียว
ค่ะ
พี่ยื่นวันนี้ตอนเช้าเย็นแนนทราบผลเลย
อนุมัติเลย
ใช่
วันนี้เลิกดีมารับรถกันเลยนะคะพาครอบครัวมาน่ารักมากนะคะแล้วก็ออกง่ายขนาดนี้ต้องถามนิดนึงว่าตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles> อ่าขายลอตเตอรี่ค่ะ
มีสองงานเนาะก็คืองานแรกเนี่ยจะเป็นพนักงานบริษัทอยู่แล้วก็มีอาชีพเสริมก็คือขายลอตเตอรี่
ใช่ ใช่
ทั้งสามีภรรยาเลยนะคะทีนี้เนี่ยแต่ว่าเราดันยื่นเป็นคนเดียว
ใช่ ใช่
ซื้องานหลักให้กับพี่ปัญญาเป็นคนซื้อแล้วก็
ให้แฟน
เสริมด้วยลอตเตอรี่เข้าไป มีเป้าอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ไปยื่นมา3ที่ไม่ผ่าน
<laughs> ไม่ผ่าน
ตี๋รถสวยแล้วจัดทีเดียวผ่านโป้งรับรถวันนี้มีค่าใช้จ่ายไหม
ผ่านเลยค่ะ ไม่มีแม้แต่บาทเดียวค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยด้วยโหน่ารักมากๆนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่แนนแล้วก็ครอบครัวมากๆนะคะ
ค่ะค่ะ
สุดท้ายนี้เดี๋ยวขออนุญาตฝากเบอร์โทรให้ทางบ้านนิดนึงทางบ้านเนี่ยเขาดูคลิปนี้อยู่เขาแบบเฮ้ยเราภาระเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
กลัวจะออกยากอยากรู้ว่าคุณแนนและครอบครัวต้องเตรียมตัวยังไงฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงเขาจะได้โทรสอบถามเบอร์โทรคุณแนนได้เลยใช่แล้ว
หมายถึงเบอร์โทรแนนอ๋อ เบอร์โทรแนนนะคะ 0928416192 ค่ะถามได้นะคะพี่แนนตั้งใจมาแค่ดูเล่นๆค่ะแต่ได้รถกลับบ้านจริง
ใช่และก็ย้ำเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
เรียกเก็บอะไรเพิ่มด้วย
ไม่มีแม้แต่บาทเดียวค่ะรับรถ0 บาท
โอเคน่ารักมากวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ